สวัสดีทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนัดหัดทำ นำเสนอเมนูขนมปัง วันนี้ป้าจะทำขนมปังแล้วก็ใส่แยมสตรอเบอรี่ทำไว้เอง เริ่มขั้นตอนแรกกันเลย ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไป จะตีด้วยตัวเนี้ย เพราะว่าต้องการให้แยมมันละเอียด จากนั้นก็เติมผงฟูลงไป แล้วก็ใส่แป้งลงไป คนให้ส่วนผสมเข้ากัน นวดให้ส่วนผสมแป้งเข้ากันดี เนื้อแป้งเนียน ปิดฝาพักทิ้งไว้ 10 นาทีให้แป้งคลายตัว หลังจาก 10 นาที จะแบ่งแป้ง โรยแป้งนวลกันติดเล็กน้อย รีดแป้งให้เป็นทรงรี จะโรยน้ำตาลข้างใน โหลงไปซะเยอะเลย ใช้ไม้รีดทับลงไปอีกหน่อยนึง รีดเพื่อให้น้ำตาลมันเข้าไปอยู่ในเนื้อแป้ง ตัดแบ่ง3ชิ้น พยายามให้ แบ่งให้เท่าๆกันแต่ไม่เคยเท่ากันเลย ถักเปีย ด้านบนจับกลางออกนิดนึง ด้านล่างนี่ก็ จับให้มันติดกัน ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่น้ำตาลนะ ไม่ต้องทาแยมก็ได้แล้วแต่ ขนมปังป้าวันนี้สีมันไม่ขึ้นเลย สีสตรอเบอรี่มันไม่แดง ไม่มีสีใส่เพิ่ม ที่บ้านไม่มีสีทำขนมเลย จากนั้นก็ม้วนหลวมๆเหมือนเดิม กุหลาบดอกใหญ่ จะได้หน้าตาแบบนี้แล้วก็ กางกีบออกหน่อย แต่ได้เห็นแยมข้างใน กางออกลักษณะแบบนี้ จะทำให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวป้าจะนำเข้าตู้อบ ลองเตาอบใหม่ อบไฟบนล่างอุณหภูมิ 180 องศา นำออกจากตู้อบ ทาด้วยแยมบางๆ หรือนมสดขณะที่กำลังร้อนๆ แยม 2 ช้อนโต๊ะ ผสมน้ำเปล่า 2 ช้อนโต๊ะ ทาแยมจะทำให้ขนมน่ารับประทาน ทิ้งไว้ให้เย็นสนิท ทิ้งไว้ค้างคืนจะอร่อยมาก ทานกับกาแฟร้อนๆ มาแกะดูเนื้อข้างในขนม เนื้อนิ่ม หอมแยมสตรอเบอรี่ หวานกำลังดี ถ้าใครเห็นว่าคลิปป้ามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าด้วย อย่าลืมกดลูกกระดิ่ง เมื่อป้ามีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาด ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีค่ะ